ทำไม
คุณเมาคุณเมาแล้วคุณใส่ชุดเครื่องแบบได้ไง
เมาอะไร
เอา
อ้าวคุณเมาอะไรครับเมาอะไร
เอาคุณเมา
โอ้ยพอเหอะ
ขับรถใช่ไหม
น้าน้าเป็นอะไรเนี่ยนะ
อะไร
เป็นอะไรใครโวยวาย
น้าเป็นอะไร
น้านะไม่ได้นะนะไม่ใช่
ก่อนครับ
น้าน้าเมานะ
ไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์ถ่ายนะนะ
น้าเมากลับบ้านดิ
เพราะว่าน้าขวางหนูน้ามาแล้วน้าขวาง
ใช่
ขวางหนูคุณต้องชะลอนิด
เลย
ชะลอ
นึง
ไม่ชะลอแล้วแต่น้าขวางอยู่
แล้ว ชะลอแล้ว
ทำไมคุณไม่ชนไปเลยล่ะ
เอ้า
เอาก็น้าขวางอ่ะ
เฮ้ย คุณเป็นตำรวจคุณพูดหนีได้ไง
เอาก็ชนไปเลยดิครับ
อ้าว
เอ้าชนได้ไงอ่ะ
พูดอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
อ่าพูดอย่างนี้ได้ไงเอาเอาดิชื่ออะไรครับ
แป๊บนึง แป๊บนึง
ชื่ออะไร
น้าโดนเล่นแน่เดี๋ยวก่อนน้าชื่อ
น้าโดนแน่
เล่นเรื่องอะไรครับ
อะไรอ่ะ
ผมบอกให้
เล่นอะไร
น้าชื่ออะไรขอดูขอดู
น้าชื่ออะไร
เล่นอะไรครับ
เมาหรือเปล่า
เมาได้ไงครับ
เปเลิศชัย
เมื่อกี้คุณบอกเมาเอาดิ
ใครบอกเมา
เฮ้ยมีสิทธิ์ถ่ายประชาชนได้ไง
คุณมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายผม
ผมมีสิทธิ์ถ่ายการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ครับ
ผมเป็นอะไรครับ
เฮ้ยคุณคุณรอคำสั่งผบตบว่าผบตรเปล่า
เดี๋ยวนะรอแป๊บนึงนะ
ผมเป็นอะไรผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ทำไม อ่าคุณเป็นเจ้าที่ตำรวจคุณมีสิทธิ์อะไรถ่ายผม
อ่ะ ขอดูใบขับขี่ครับ
ผมเป็นประชาชน อะไรเกี่ยวอะไร
เกี่ยวอะไรล่ะขับรถต้องมีใบขับขี่
ไม่ไม่ไม่
อะไรผมมาเซเว่น
ไหม เอาเซเว่นก็เซเว่น
ไม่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 
ไม่เมื่อกี้คุณ
ดิครับ
ไม่ไม่มาจากบ้านมาจากบ้านมาจากบ้าน
มาเซเว่นหรือเปล่าเออ แล้วมาขอดูแบบขี่อะไรตอนนี้
ไม่ไม่เรียกหนูมา
ขับรถมาเป็นแล้วนะ
อะไร
ไม่ไม่คือ
ครับ
เฮ้ยเรียกมาเลยเรียกมาเลย
มา มามากับตำรวจ
เอาเรียกมาเลยครับเรียก
อ่า
หน้าเซเว่นเลย
มา
เมาหรือเปล่าคุณเมาหรือเปล่า
มาเลยครับมา
อะดิอะดิได้ได้เล่นเลย
มาครับ
สรุปยังไง
เอาเมาคุณก็หาเครื่องตรวจมาถ้าผมบอกว่าผมเมาอ่ะ
อะไร ก็คุณบอกเมาเมื่อกี้
เอา
เอออะไรเป็นตำรวจปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจริงๆไม่แต่
เอาเป็นครับ
เออ
น้าผิดเมื่อกี้หนูอยู่ข้างหลัง
น้าผิดเมื่อกี้ขอโทษก็จบแล้ว
มันชนหรือยัง
ไม่ใช่ชนนะขวาง
สอนอบางพลัดครับหกหกศูนย์หนึ่งครับผม
ผมจะไม่พลาด ใช่ครับ
เลิศชัย
จราจรครับ
ชื่อเลิศชัย
ครับ
ดาบตำรวจเลิศชัยครับผม
ใช่ครับ
เล่นผิดคนแล้วนะ
คุณก็เล่นผิดคนแล้วครับ
อาดิได้เล่นเดี๋ยวโทรเรียกผู้เดี๋ยวดังแน่เราอ่ะ
บ้าน ตามันตาแดงขนาดนี้โถหน้าแดงขนาดนี้
หกอย่าไม่อย่าไปขึ้นกูขึ้นมึง
ตาแดงเพราะอะไร
เดี๋ยวรอก่อนศูนย์กำลังมาแป๊บนึงรอก่อน
ครับมาเลยครับบอกว่ามาหาผมที่ด่าน
แต่ไม่แล้วคุณไปไหนอ่ะ
ด่านพระรามหกครับ
คุณบริสุทธิ์ใจคุณก็รอดิครับ
ผมมีรายชื่อตั้งด่านพระรามหกนะครับ
เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกให้ผมรออะไรอ่ะ
ก็บอกว่าถ้าแน่จริงไปเจอที่นู่นเลย
ไม่จนมุมแล้วนะต้องไปตั้งด่านแล้วจนมุมแล้วไปแล้วปล่อย
เออจนมุมแล้วเมื่อกี้ออกออกรูปไปตรวจเครื่องผ้าอะไรมั่วซั่วเลย
เออไปตรวจอีมั่วเลย
ผมมีตู้อยู่ตรงนี้ผมต้องไปตรวจ
เมื่อกี้บอกจะมาซื้อบุหรี่
บุหรี่ผมก็จะซื้อ
ไปเถอะเสียเวลาจริงๆไปเถอะ
โอ้ไม่เอากูจะเอาให้ดังเลยอ่ะเป็นเรื่องเลยอ่ะ
เออปวดปวดหัวมาก
เอาเลยครับ
ก็รอดิครับเดี๋ยวเขากำลังมา
เลยไปเถอะ ไม่ดิทำไมอ่ะเจ้าหน้าที่มีให้
ไม่เป็นไรครับ